อ่า UREKA นี่ UREKA วันนั้นไปเขียนที่ ที่ใน Facebook ปิด เมื่อวันก่อนนี่เองที่วันนั้นเออเมื่อวานนะที่ผมกลับมาสี่เฟรมสี่โพสเลย นี่คือ UREKA ที่เราเคยเตือนตลอดว่าระวัง และล่วงอันนี้อันนี้เราพูดคร่าวๆนะเราเคยเตือนแล้วลง พอลงมาเราเรามาหาแนวรับ นี่คือออนไลน์ที่เราทำไว้ใน สองจุดหกศูนย์ แล้วมันเป๊ะจริงๆเนี่ยเห็นไหมนี่เป๊ะเลยเส้นนี้ อย่างที่วันนั้นเราไปโม้ในห้องวันเนี่ย สองจุดหกศูนย์ เป๊ะจริงๆนี่คือเส้นนี้เลยนี่นะในเส้นนี้เลย มาเทียบเส้นเลยให้เห็นว่าสิ่งที่เราวิเคราะห์ไว้หรือลากเส้นไว้เนี่ย มันตามที่เรา เขียน ลากเส้นจุดแนวรับ สามเส้นสามเส้นตามนี้ก็ได้ เส้น ปลายแท่งเทียนตัวนี้เห็นไหม หางเทียน หางเทียน เทียนนี่อันนี้ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่ง แล้วบังเอิญมันมาลงที่เส้นสุดท้ายที่สองบาทหกสิบเป๊ะ ก็คือลงมาที่เส้นที่สามเส้นนี้ สองหกศูนย์ เนี่ยเป๊ะเลยแล้วขึ้นไปใหม่ แล้วตอนนี้ขึ้นไปใหม่เราก็ลากเส้นไปที่สามบาทห้าสิบ นี่เอามาเฟรมนี้ มาเฟรมนี้ที่สามบาทห้าสิบถ้าใครจำได้แม่น ผมบอกแล้วว่าถ้าซื้อตรงนี้ให้มาขายแถวแถวสามบาทสิบ เออวันนี้ขึ้นต่อนี่เออวันนี้ขึ้นไปสามหกสามหกเท่าไหร่นะหกแปดบ้าง ปิดหกสี่นี่ไงได้ปิดห้าสี่ ก็แสดงเมื่อวานเป๊ะเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานที่เราบอกว่าสามห้าศูนย์ ขึ้นมาชนตึ้งเลยนะเมื่อวาน เรานี่ขึ้นต่อ ขึ้นไปที่สามห้าแปด สามอะไรสามหกสองมากเนี่ย สามหกสองเออนี่ไงไอหัวแท่งเทียนตรงนี้สามหัวเส้นเทียนตรงนี้ เห็นไหมตอนนั้นถึงบอกว่าเนี่ย ใครกล้าซื้อสาม สองหกสองหกศูนย์ แล้วให้มาตั้งขายแถวที่สามห้าศูนย์ก็เก้าสิบตังค์ก็เกือบบาทเนี่ย ทำไมเราไม่ซื้อมั้งเนาะ บางทีเราก็รู้รู้เนาะ แล้วเราก็โม่จนแม่น นะ เราก็โม่จนแม่นเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ แล้วก็มา แล้วมันก็มาตามที่เรา นั่นเป๊ะเลย อ้าวผ่าน เนาะก็ลองดู
รถป้าอ้อฟอร์ดเนี่ยฟอร์ดเรนเจอร์รถซ่อมเยอะจนป้าอ้อต้องมาซื้ออะไรนะ
นี่
ซี อาร์ วี
เที่ยววิ่ง
เอ้ยซี เอส อาร์
อ่ะต่อนิดเดียว กำลังกำลังมองว่ามันจะกลับมาที่สี่บาท อีกสักหนึ่งครั้งแถวนี้ เหตุผล มันยังเป็น แม่น้ำลึกอยู่เลย กำลังไต่เขา แต่ถามว่ามีความเสี่ยงก็ต้องระวังเยอะๆหน่อย เพราะว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะทุบ เป้าหมายก็คือสี่บาท กลมๆนี่เนี่ยแถวนี้สามบาทแปดสิบถึงสี่บาทเห็นไหมกำลังพามาเลยนี่สโตพามาแล้วเรียบร้อยเชิดขึ้นเต็มที่เลย ดู ไอ เอส ไอ ที่หกสิบตอนแรกมันลงมาห้าสิบโหสวยมากร้อยลงร้อยมาลงมาห้าสิบครึ่งราคาสุดๆนี่ขึ้นหกสิบหกไปต่อได้นะ นี่ เอ็ม เอ ซี ดี ไม่ตัดเลยนะสัญญาณซื้อพรึบเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าใครที่รอสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี ดูดีๆนะสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดตั้งแต่ สามบาทยี่สิบนี่สัญญาณซื้ออยู่ตรงนี้เนี่ยสามบาทยี่สิบ เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่ตัดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าใครเราตัดขึ้นก็คงมาซื้อแถวสี่บาท พอซื้อปั๊บอันนี้ก็เป็นแนวต้านแล้วก็ขายทิ้งยัดใส่มือจบ เนาะเพราะฉะนั้นใครที่รอสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ลองคิดดูก็พยายามเตือนบ่อยๆนี่แม่น้ำกำลังตื้นเขินเตรียมไต่เขารอบเฮ้ยไม่แน่นะเนี่ยจะทำ new high แล้วนะเนี่ยเออดูดีๆนะเนี่ย UREKA จะ new high แล้วเนี่ยเสียวอะ แต่ไม่เสียวละเพราะเหตุผลง่ายๆ เครื่องมือมันลงมาหมดละเนี่ยมันยังหกสิบเอ็ดอยู่เลย อันนี้หกสิบหกเดี๋ยวบางคงมาร้อยใหม่ถ้าร้อยใหม่เราไม่ใส่มันทะลุวะ เอาเอาเสาเสา ห้าจี ซะหน่อยไหมเอาไหม ขอซะหน่อยดีไหมตัวนี้น่าจะ new high ได้ป่ะ เดี๋ยวลองดูเนาะจริงๆก็ มันก็น่าซื้อตอนสองหกศูนย์ นะถ้าเราลากซื้อสองหกศูนย์โชว์แล้วก็สวยเลยนะ แต่มีสิทธิ์ new high เดี๋ยว new high ให้ดู ดูซิมันจะเวอร์ไหม นี่ตัวแรกที่ที่ได้เห็น new high ของวันนี้ ที่ได้เห็นเสา ห้าจี วันนี้ UREKA อุ้ย อุ้ยเท่าไหร่วะคุณเจ้าช่วยหน่อยดิ อุ้ย เล่นไปแล้วฮะ คุณเจ้าช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ครูค่ะมองไม่ค่อยเห็นมันอย่างช่องละห้าหรือช่องละสองอะค่ะหนูมองตัวเลขไม่เห็นเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยว ช่องละ
อ๋ออ๋อเห็น
ช่องละยี่สิบตังค์ช่องละยี่สิบตังค์
ช่องละสอง อ๋อโอเคค่ะยี่สิบตังค์โอเคค่ะสักครู่ค่ะครู
อุ้ย อะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลาก สาม ห้าจี เดี๋ยวอันนี้หลบดูเกะกะ เกะกะ อืม เสา ห้าจี เฮ้ยต้องมีตัวแรกที่ สำหรับที่นี้เนี่ยเอาเสา ห้าจี ของ UREKA มาให้นี่โอ้ยสุดๆแล้วเนี่ยถ้ามันขึ้นจริงนะ
สี่จุดหนึ่งศูนย์ก่อนค่ะครูจุดแรก
นี่นะ นี่เหรอ
ค่ะ
สี่จุด
ค่ะ
อุ้ยไม่ใช่
แปดไหมอ่ะ
เออสี่จุดศูนย์แปดสี่จุดหนึ่งศูนย์เออ
เยอะแล้ว ไปแล้วเออ
สี่จุดแปดศูนย์
เออมันต้องไปด้านแล้ว
เดี๋ยวนะ
นี่ยี่นี่สองช่องก็ไปสี่
สี่จุดแปดศูนย์ห้าจุดหกศูนย์หรือเปล่าคุณ
นี่ยี่สิบแล้ว
อ๋ออ๋อโอเค
เป้า
นี่ยี่สิบช่องละยี่สิบแล้วช่องยี่สิบตังค์
ค่ะโทษที <laughs> หนูเป็นช่องละจุดศูนย์สองครูโทษทีค่ะสี่จุดแปดศูนย์ค่ะ
อืม อืม ช่องละ ช่องละยี่สิบตังค์
<laughs> ถอนคำพูด
แล้วบนสุดอะบนสุดเท่าไหร่บนสุดบนสุด
แป๊บแป๊บนึงค่ะมองไม่เห็น
โอ้ย
สี่จุดแปด ห้าจุดหก เตรียมเงินให้พร้อม
เอ้ยมีสิทธิ์ new high นะ
พี่ตายเดี๋ยวนะไอ้เส้นแรกอะ สี่จุดแปดศูนย์ นะคะ
เอาเส้นนี้แทนแล้ว
จ้ะ
เอ๊ะเส้นเส้นแรกคือสีแดงหรือสีน้ำเงินแล้วที่ครูครูลากเมื่อกี้
กันเอาเส้นนี้ เนี่ยเนี่ยเอาเอาสีแดงนี้ก่อนเอาสีแดงนี้อันนี้สีแดงนี้หนึ่งสองสาม
แดงสอง
หนึ่งสองสาม
เอาใหม่เส้นสีแดงข้างล่างอ่ะสี่จุดแปด
อ่าอ่า
ข้างบนก็ต้องเป็นห้า
อืมจะไปได้ new high นะเนี่ยดูกราฟสวยมากเลยนะ สี่จุดนี่นี่สี่จุดแปดนี่ห้าแล้วนี่เท่าไหร่
โยกโยก ห้าจุดหกป่ะครูห้าจุดแปด
โอ้ยล็อกเลยล็อกเลย
หกเลยค่ะ
อืม
เดี๋ยว ครูเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะไปตัดสเกลมาทาบ
เนี่ยเสียดายตอน สองจุดหกศูนย์ เนาะนี่ที่เราวิเคราะห์ไว้เป๊ะ
วันเนี้ยหนูอะ
ทำไมเราไม่กล้าซื้อมั้งอ่ะ
ดูไอ้หนูอะเล็งไอ้ตัวโบรกที่พี่ต่ายอ่ะจะเข้าไงแล้วหนูอ่ะมัวแต่ติดประชุมหนูเลยไม่ได้เก็บเลยอ่ะ
ลบ โอ้โหนี่แม่นเป๊ะเลย สองจุดหกศูนย์ เนี่ย
ได้มานิดเดียวคุณเจ้าได้มานิดเดียวพอลุ้นพรุ่งนี้
ทำไมเราไม่ซื้อบ้างเนาะ สองจุดหกศูนย์ เนี่ยฮะ
แต่ไอ้โบรกนี่คือจริงๆเขาเชียร์มาสักพักแล้วนะคะพี่ต่าย เสียดาย
เอาเหรอ
ใช่ใช่ค่ะใช่
เส้นนี้เส้นเดียว ไม่มีจุดนัดพบตรงนี้จะเจอไหมจุดนัด
ห้าจุดสองอะครูเส้นนั้น
ว้าวขาย อี อี แล้วเดี๋ยวมาเข้าตัวนี้ดีกว่า
อืม
จุดนัดพบไกลสุดคือหกบาทเลยครู
เอาเอาตรงที่สี่บาทต้องระวังก่อนนะ ตรงสี่บาทเป็นเนี้ยสี่บาทเป๊ะๆนี่นะ ต้องระวังตรงนี้ก่อนนะเพราะว่ากลุ่มกลุ่มนี้เขาตรงคงติดดอยแล้วตกใจอ่ะ อาจจะต้องหนีเพ่นเอออาจจะต้องสู้กันหรือเปล่าตรงนี้ดูตรงที่สี่บาทดีๆนะแต่กราฟมันยันว่ามันจะ
ลากอีก
new high แล้วนะณขนาดนี้นะมันจะยันขึ้นแล้วนะ จะไปต่อนะแล้วมันจะ new high ด้วย เนี่ยผมไม่กล้าผมไม่กล้าลากเส้น new high เนี่ยเพราะกราฟตัวนี้มันบอกว่ามันจะไป new high แล้วอืมแม่เสียดายสองหกศูนย์เนาะทำไมเราไม่ซื้อไว้ขณะที่เราลากเองแท้ๆแล้วเนี่ยดูดิ
ที่ใส่ดาว ตกใจไงครูวันนั้น <laughs> ครูเตือนแล้วก็เลยกลัวเลย
ไม่ตอน ไม่ตอน ตอนตกใจเราก็มาลากเส้นมาเนี่ยนี่เราลากเส้นนี้มันยังไม่ถึงเห็นไหมมันมาแค่สองจุดสองจุดแปดเลยป่ะ นี่เรามาลากเส้นสองจุดหกรอ
รู้งี้
แล้ววันรุ่งขึ้นมันก็ลง
มันไม่เหมือนเซเว่นอัพเลยเนอะลงแล้วมันแบบ
นี่ แล้ววันรุ่งขึ้นมันลงเห็นไหมเนี่ย
sideway อย่างเดียวกลัว sideway
เนี่ย วันรุ่งขึ้นกราฟจะมาไม่ถึงสองจุดหกศูนย์เลยเนี่ยเห็นป่ะนี่ถึงเลยวันรุ่งขึ้นถึงเลยเป๊ะเลยเนี่ยโอ้โหทำไมเราไม่ซื้อได้ อ้าวผ่านสามเฟรม
รู้งี้ครูรู้งี้
<laughs> ลุงยี่แก
รู้งี้รู้งี้
อ้าวไปก๊อปยังก๊อปยัง
ไม่ขายหมูก็รู้งี้
ก๊อปยัง
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บค่ะแป๊บค่ะ
ครับ
ไม่ขายหมูก็รู้งี้ <laughs> มีอยู่สองสามอย่าง
เสียดายเสียดายสวยสวยสวยโอ้โหเมื่อก่อนเราก็กลัวกลัวนะตอนนี้มันลงมาทำอะไรเราไม่เราไม่กล้าซื้อว่างง
โอเคค่ะ
เนาะ โอเค อ้าวบิ๊กบิ๊กก็ไม่อะไรมากขอโมเหมือนเดิมอาทิตย์ที่แล้วเราก็โมมาทีละแล้วมันก็ลงเนี่ย เก้าสิบเจ็ด นี่มัน new high แล้วนะเนี่ย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยบุ๊ก ไอ้บิ๊กเนี่ย จำได้ไหมอาทิตย์ที่แล้วที่ที่เราคุยแล้วเจ้าแม่เอเขาก็เข้ามาตอบกับผมเลยว่าเนี่ยที่ พอที่ผมดูแลตอนนั้นละที่ผมคืนเข้าไปอ่ะ ตอนนั้นที่เราลากเส้นห้าสิบกว่าเนี่ยขึ้นไปที่เก้าสิบเก้าสิบตังค์เนี่ย แปดสิบแปดสิบหกเออแปดสิบหกตังค์แล้วมันวิ่งชนตึ้งเลยที่แท้เราก็คุยโม้ตรงนี้แหละ แล้วแต่แล้วนั้นมาเราก็ลงมาแล้วเราก็ไม่ได้ลงมาเลย โอ้โหแล้วมันลากเส้นขึ้นใหม่ๆสวยมากเลย โอ้โหแล้วมัน new high เนี่ย เก้าสิบสองตังค์นี่มันขึ้นเก้าเก้าสิบเจ็ดตังค์ อุ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โหขายหมู ไป
อุ้ย
ตั้งแต่หกสิบเลยคร
เจ็ดสิบเจ็ด
ู
เจ็ดสิบห้าเฮ้ยไปต่อได้นะเนี่ย อุ้ยมันมีข่าวดีนะบิ๊กเนี่ยอุ้ยแต่แต่ว่าซื้อก็เสียวแต่ก็มันก็มีสิทธิ์ขึ้นได้นะ
อะไรวะ
นี่มันจะไปต่อเนี่ยเดี๋ยวเราลองลากเส้นดู มันจะไปได้ปะ คือตอนนี้มันทะลุเส้นที่เราไปหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะหาเส้นนี้มาให้ดูนะ มันก็ชนมันจะลงแล้วเนี่ย ที่มันชน ชนแล้วมันจะลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราหาเส้น new high ดีกว่าเนาะ คืออย่างนี้รอบที่แล้วเราก็ new high ไปตอนที่เก้าสิบ รอบนี้ก็คง new high สักรอบดูนะเอาไหมลองเนาะลองเนาะเอา new high แล้วกันไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว ไหนๆก็มาแล้วขอ new high ต่อดู เรามีแรงไม่เหมือนชาวบ้านเราต้อง เอาให้แตกต่าง เอาให้คนที่ไม่เคยออนไลน์แล้วถามหาแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมเส้นอีแรงมันแม่นขนาด มั่วป่ะ เมื่อวานคุณคุณกระต่ายเมื่อวานผมเอาไอ้ตัวอะไรนะ โอ ที โอ ที่คุณกระต่ายลากเส้นอ่ะผมไปลง เฟซบุ๊ก ปิดอ่ะ <laughs> แล้วผมก็ ไปแย่เขาเล่นๆ ตอนนี้ขนาดลูกศิษย์อีแรงนี่ขนาดนี้นะแล้วระดับปรมาจารย์จะขนาดไหน <laughs> มั่วไปเรื่อย อุ้ยไม่เอาเดี๋ยวนะเอาไหม เฮ้ยมันจะมาหรือ อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับเส้นอีแรงไปละไหนๆก็ไหนๆละ ไปไป new high กันดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆละเท่าไหร่
จุดแรก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมขยายให้ขยายให้มัน
เดี๋ยวนะ
เอามาไหนๆก็ new high แล้ว โอ้ยเส้นมัน รอบที่แล้วใครจะเชื่อล่ะ เท่าไหร่นะจากห้า
หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ก่อนค่ะไอ้สีแดงแรก
จากห้าสิบกว่าตังค์อะ จากห้าสิบกว่าตังค์มันขึ้นไปเก้าสิบตังค์อะเรียกขึ้นเรา เก้าสิบเจ็ดแล้วอะจากวันนั้นถึงวันนี้ณวันนั้นก็คงไม่มีใครเชื่อ เพราะฉะนั้นเอาณวันนี้ จะไม่มีใครเชื่ออะไรที่กำลังจะลาก new high ตรงนี้
สองจุดศูนย์สองค่ะครูข้างบนสุดอ่ะ
เอ้ยถามจริง
เส้นแรกแดงแรกอ่ะ น่าจะหนึ่งจุดศูนย์แปดแล้วก็มาเป็นหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์แล้วก็บนสุดเป็นสองจุดศูนย์สองค่ะ
ถามจริงมันจะมาจริงหรือเปล่า มันจะมาจริงหรือเปล่าแต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครเชื่อว่าจะมาเนาะ ก็คิดดูห้าสิบกว่าตังค์ขึ้นมาเก้าสิบกว่าตังค์ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว นะวันนั้นก็คงไม่มีใครเชื่อ ก็เหมือนกันนะวันนี้ก็อาจจะไม่มีใครเชื่อเหมือนกัน กำลังหาจุดนัดพบมันจะเจอวะเนี่ย กำลังหาจุดนัดพบให้อยู่ ไม่น่าเชื่อว่าบิ๊กมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น นิวไฮไปแล้วนะถ้าตามกรอบนะแต่หลังจากนี้มาไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ละเพราะนี้ต่ำไปแล้ว ต้องหาจุดสูง เราจะพยายามหาเส้นจุดสูงให้ ได้อะ ไม่ได้หรอมั้งเนี่ยน่าจะพอแล้ว อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ถามจริง
สองจุดศูนย์สองค่ะ ประมาณสองบาท
โอ้ยกันพอแล้วตรงนี้นะสีดำมาจุดนัดพบ
เอ้ย เปลี่ยน นับถูกปะเนี่ย
อุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ
หนึ่งจุด ศูนย์
เฮ้ยมันไปเล่นไปวะ
เอ้ยหนึ่งจุดสอง
หืม
หนึ่งจุดสอง
หืม
สองสองอะครูหนูพูดผิด
หนึ่งจุดสองศูนย์ กลมๆเอาเอา
สองศูนย์หรือสองสองค่ะประมาณนั้นแหละ
เอาโอเคเอาสองศูนย์กลมๆ อ้าว นิวไฮหนึ่งจุด
สีดำอะค่ะเออหนึ่งจุดสองศูนย์
สองศูนย์กลมๆ โอเค เดี๋ยวอันนี้เรา บันทึกเป็นด้วยเสียงธรรมดาพอ เนาะว่าเป็น หนึ่งจุดสองศูนย์ แล้วพวกเราก็ช่วยกันจำแล้วกันว่า เคยลากเส้นมาถึง หนึ่งจุดสองศูนย์ นิวไฮ เกิดอะไรขึ้นวันนั้น วันนั้นห้าสิบกว่าขึ้นมา ถึงเก้าสิบก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้จากเก้าสิบเป็น บาทยี่สิบก็ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเคอ้าวผ่าน เอาอย่างคุณ เต็ง อีกสองเฟรมอีกสองเฟรม
ค่ะแคปแล้ว
โอ้ได้เวลาพอดีอ้าวเซนนี่เซนตัวหนึ่งที่เป็นกราฟอีแรงทุกวันนี้ยังไม่ได้ออกเลย สัญญาณซื้อมันทุกวันนี้เฮ้ยมัน new high นี่ เฮ้ยนี่ชนแล้วนี่ชนชนต้านนี้แล้วเอาที่มันจะผ่านไหมเนี่ย อ้าวเฮ้ยกราฟอีแรงมาถึงนี่แล้วเว้ยสุดยอดว่ะ ไม่เคยออกเลยนะบอกตรงไม่ได้ออกเลย นี่กราฟอีแรงนี่ หลักการซื้อหุ้นอยู่ตรงนี้นี่ จำได้แล้วก็ไม่ได้ออกเลยนานมากเลยเนี่ยแล้วก็ไม่ได้สนใจมันเลยเนี่ยเนี่ยหลักการซื้อหุ้นอยู่ตรงนี้นี่ นี่เซน หลักการซื้อหุ้นอยู่ตรงนี้เนี่ยสโลต่ำต่ำเอ็กซ์ต่ำแม่น้ำลึกๆทุกวันนี้ถ้าใครซื้อตรงนี้แล้วไม่ปล่อยยังกำไรเลยเท่าไหร่เนี่ย บาทเก้าสิบ โอ้ยสองบาทแปดสิบ กำไรมา หนึ่งบาทแล้วเหรอไม่น้อยว่ะ เอา new high ไหม new high ไหม new high เนาะ เฮ้ยตัวนี้ new high ได้ มามามาลากเส้น new high ดีกว่า ตัวสุดท้ายละ new high มา new จะเท่าไหร่ ไปไกลแล้วเนี่ย อุ้ย จริง ถึงเมื่อไหร่ ถึงเมื่อไหร่ new high ถึงเมื่อไหร่ อุ้ยเซ็น new high มานี่เลยเหรอ นะเดี๋ยวนะคุณ คุณเจ้าดูแป๊บหนึ่งนะเท่าไหร่ประมาณประมาณ นี้เดี๋ยวผมลากเส้นนี้ให้ สามห้า G ไปกัน นี่มันจะขึ้นมานี่สูงอันนี้ เท่าไหร่วะเนี่ยเจ้า อุ้ย
แป๊บนึงค่ะครูนี้จุดสิบใช่ไหมคะ
จุด ใช่ทีละสิบสิบสตังค์
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มองไม่ค่อยเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อุ้ยมันจะ new high แล้วนี่ตัวเนี้ย เซนดูดีๆนะใคร ลุ้นให้มันทะลุตรงนี้ให้ได้เนี่ยทะลุนี่ตอนนี้มันชนตึ้งพอดีเลยนะ เฮ้ยไม่น่าเชื่อนะขนาดที่ตลาดแย่ๆเนี่ยมันยัง มันยังมาถึง แนวต้านตรงนี้ได้เลยไม่ธรรมดาแล้วนะเซน มันต้องมีอะไรดีๆแน่เลย ใครมีข่าวเซนบ้างเนาะผมไม่เคยตามข่าวเลย เคยรู้เรื่องข่าวเลย มันน่าจะมีอะไรเด็ดๆ
แดงสามจุดเจ็ดนะคะครู
โอเค
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง
แดงนี้อันนี้แบบเดี๋ยวผมจะหาจุดนัดพบก่อน ไปเรื่อยก่อนนะเดี๋ยวขอ ลากเส้นไปเรื่อยๆ
อุ๊ย เดี๋ยวนะสามจุดเจ็ดแล้ว
นี่มั่งจุดนัดพบตรงนี้แล้วมั่งเนี่ย โอ้เนี่ยจุดนัดพบเจอแล้วเนี่ยเนี่ยเท่าไหร่
สามจุดเจ็ดค่ะครู
โอ้ สามเจ็ดก็บาท บาทยี่สิบตังค์เลยเหรอ
เกือบสี่บาทเลยค่ะครูไอ้เส้นสีแดงอ่ะอันบนนะคะ
อันเนี้ยนะโอ้ย
คือสามจุด
เนี่ยเนี่ย
เก้าเลยอ่ะสามจุดเก้าเกือบสี่ไอไอไอที่สองสองเส้นชนกันสามจุดเจ็ดค่ะครู
เนี่ยเนี่ย จุดนัดพบที่ไหนจุดนัดพบ อ๋อโอเคสามเจ็ดเจ็ด
สีดำอ่ะสามจุดเจ็ด
สามจุดเจ็ด
สีแดงอ่ะสามจุดเก้า ถ้าสีน้ำเงินสามจุดแปดค่ะครู
สามจุดเจ็ด เกือบจะใช่แล้วเนี่ยไม่ถึงเลย สีแดงเกือบละเกือบละ แม่นิดเดียวนะ มันจะเจอจุดนัดพบสองจุดแล้วเนี่ยผมเห็นอยู่ โอ้นี่ละมั้งเนี่ยจุดนัดพบอีกตัวนี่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 เจอแล้วนี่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  เป๊ะเลย
อยู่จุดแปดอะค่ะครูไอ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 อันบนอะสามจุดเก้าค่ะ
โอ้นี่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  โอ้ใช่เลยนี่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 จุดนัดพบเนี่ยเนี่ยเนี่ย
สามจุดเก้าเกือบสี่เลยครูตรงนั้นอะ
อยากหนีไปไหนได้ จะขยับ อะไรดีไหมมัน นี่มัน อะไรดีอะ ได้สองกันเลยนะเนี่ยล่างก็ได้บนก็ได้แล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ยไปเส้นนี้ก็ได้เนี่ยอ๋อเส้นนี้ดีกว่า มันสูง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 หน่อยเนาะ สีดำอันนี้ก็ดำเอ้ยเดี๋ยวก่อนเรามีดำก็ต้องมีน้ำเงินเนาะ เป็นเป็นเป็นเขียวใช่ไหมทีเป็นเขียว เขียวเข้มเอ๊ะ เอาสีอะไรดี สีสีสีม่วงเลย สีม่วงเราไม่เคยใช้นะ ไปมาด้วย ใช่ไหมอ่าโอเค สีม่วงสีม่วง สีม่วง
โอ้สามจุดเก้าเลยครูตรงนั้นน่ะ
เออเฮ้ยนี่ไงมันมาจริงด้วยนะมันเฉียวเลยเนี่ย อ้าวฟันชั่ว new high มา ลุ้นลุ้นตัวนี้
โอ้สามจุดเจ็ดสามจุดแปดสามจุดเก้าเลยค่ะ
เอาอย่างงี้ลุ้นที่ สองจุดแปดศูนย์ กลมๆนะถ้าผ่านได้นะ งานเนี้ยยาวแน่โอ้ยไอใส่แค่เจ็ดสิบสี่เองไปต่อได้ แม่น้ำภูเขาไม่เท่าไหร่ เอ บี ซี ตัดขึ้นอยู่เลยแนวโน้มขึ้นสโลแปดสิบเก้า จิบจิบเลย อ่ะใครดูไม่มีเซนดูเด้อไอ้ใครไม่มีหุ้นลองดู จะ new high ได้หรือไม่ได้อยู่ที่ สองจุดแปดศูนย์ จุดนัดพบ โอ้แต่น่าเสียดายมากเลยนะ เราไม่เคยเอาออกจาก กราฟอีแรงเลยไอ้ตัวเซนตรงนี้ยังอยู่ครบเลยเนี่ยอยู่ดีมันขึ้นเนี่ยสัญญาณซื้อทุกวันเลยเนี่ยสัญญาณซื้อเนี่ย ขึ้นทุกวันเนี่ย เห็นไหมวันนี้ก็ขึ้นอีก ตลาดแย่ๆนะทั้งอาทิตย์เลยมันดูที่มันทำขึ้นตลอด อ้าว
มันเป็นเกี่ยวกับ network อะครู
จบแล้วผ่านวันนี้ไม่มีโฆษณานะ วันนี้จบ ครบสมบูรณ์สิบเจ็ดตัวมีคำถามไหมครับ ใครมีคำถามมาเอ่ย มีใครสงสัยอะไรไหมครับถ้าไม่มี วันนี้ก็ขอบคุณมากและเดี๋ยววันอาทิตย์หน้าเราเจอกันเนาะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธผมไปเที่ยวก่อนเราไปเจอทีอาทิตย์นู้นเลยอาทิตย์ของเดือน พฤศจิกายน เนาะอาทิตย์นี้ก็คือวันนี้แหละเรามาออนไลน์ล่วงหน้าไว้ละหลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้มาก็ลงวันนี้เลย โอเคไหมครับถ้าโอเคขอบคุณมากครับผม
ขอบ